กราบสวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์วันนี้เป็นวันที่แปดของเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายงานหนุนใจยามเช้าของคริสตจักรแม่สายและ หอมเชิญชวนพี่น้องมาใคร่ครวญพระวจนะด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นให้เราขอบคุณพระเจ้าข้าแด่พระบิดาเจ้าด้วยใจที่ ปรารถนาที่จะใกล้ชิดกับพระองค์ด้วยใจที่จะรับฟังถ้อยคำของพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดนำข้าพเจ้าทั้งหลายในการดำเนินชีวิตประจำวันโดยผ่านพระธรรมของพระองค์ด้วยขอพระเจ้าทรงนำขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน นะพี่น้องคะ ไม่ทราบว่าพี่น้องเคยเจอกับเพื่อนคริสเตียนบางคนนะ เขาไม่ยอมเข้าไปในคริสตจักรมีการชุมนุมกัน กับพี่น้อง แล้วหากเราถามเขานะ เขาอาจจะ ให้เราเหตุผลหนึ่ง คือ การที่ เชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นเรื่องส่วนตัวของส่วน บุคคลกับพระเยซูคริสต์เจ้า ถ้า เราถ้าคนนั้นเขามีการ อธิษฐานส่วนตัวกับพระเจ้ากับพระคริสต์แล้วเขาก็มีการ ศึกษาพระคัมภีร์เอง เขาก็เฝ้าเดี่ยวเองเขาก็นมัสการเองทุกอย่างเขาทำเองโดยที่เขากับพระเยซูคริสต์เจ้าถ้าอย่างนั้นยังไม่พอหรอเขาถามนะ แล้ว ทำไมยังต้องไป ชุมนุมกันในเมื่อการชุมนุมกันนะเราก็ต้องสื่อสารกับคนอื่น หรืออาจจะก็อยู่นานแล้วใกล้ชิดเกินก็จะมีการที่จะทะเลาะวิวาทกัน แล้ว คำพยานบางคนนะก็ไม่ดี ทำให้เราหงุดหงิด นะพี่น้องคะมีเหตุผลหลากหลาย แต่ถ้าเราฟังแล้วเราก็อาจจะตอบเขาไม่ได้ เพราะว่าสิ่งที่เขาเอ่ยมานะก็เป็นจริงใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราไปดูที่พระคัมภีร์ พระคัมภีร์ จริงนะเน้นการที่ มนุษย์ทุกคนจะได้รับความรอด โดยส่วนตัว โดยผ่านความสัมพันธ์ของเขากับพระเยซูคริสต์เจ้า แต่ ในพระคัมภีร์ก็เน้นถึงการที่คริสเตียนถูกเรียกให้เขาอยู่ในคริสตจักรของพระคริสต์ และมีการที่จะ อยู่ร่วมกัน นมัสการด้วยกันอธิษฐาน ด้วยกันมีการแบ่งปันข้าวของซึ่งกันและกัน และ หลายๆอย่างก็ทำ ร่วมกันนะพี่น้องคะ การรวมตัวกันของคริสเตียนเป็นสิ่งที่พระคัมภีร์สอนเราว่านี่เป็น พระทัยของพระเจ้า แล้วการสำแดงถึงพระสิริของพระองค์ ความรักของพระองค์ ก็ต้องสำแดงผ่าน การที่อยู่ร่วมกันของเราในคริสตจักร และพระคัมภีร์ไม่ขาดคำที่จะสอนเราว่าให้เราอ่าต้องมีสร้างความสัมพันธ์กันอย่างไรอย่างไรบ้างเพื่อที่จะสามารถร่วมอยู่ด้วยกันและก็ อยู่อย่างที่เสริมสร้างซึ่งกันและกันเหมือนอย่างที่วันนี้หอมจะมาแบ่งปันกับ พี่น้อง ก็คือ อย่า พลาด การ ชุมนุมกัน ใน หนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อที่สิบเอ็ดและข้อที่สิบสี่ ใน หนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อที่สิบเอ็ด อาจารย์เปาโลก็หนุนใจคริสตจักรเทสะโลนิกาว่า เพราะฉะนั้นจงหนุนใจกันและกันและต่างคนต่างจงเสริมสร้างกันและกันตามอย่างที่พวกท่านกำลังทำอยู่นั้น การหนุนใจกันและกันการเสริมสร้างกันและกันเป็นสิ่งที่คริสเตียนกำลังทำอยู่แล้วแต่อาจารย์เปาโลยังเน้น เพื่อที่จะให้พี่น้อง ของคริสตจักรเทสะโลนิการู้ว่านี่เป็นสิ่งที่สำคัญ แล้ว ทำไมจึงสำคัญน่ะ ในข้อที่สิบเอ็ดก็เริ่มต้นด้วยคำว่าเพราะฉะนั้น เมื่อเราเห็นว่าคำเพราะฉะนั้นนี่ความว่าสิ่งที่เราเอ่ยข้างหลังซึ่งเป็นผล แล้วเหตุผลที่นำสู่ผลอย่างนี้อยู่ที่ไหน อยู่ที่ข้อที่สิบที่นั่นบอกว่าผู้สิ้นพระชนเพื่อเราเพื่อว่า ถึงจะตื่นอยู่หรือจะหลับเราจะได้มีชีวิตกับพระองค์ การที่เราเสริมสร้างกันและกันหนุนใจกันและกันผลนี้มาจากการที่เพราะว่าเราคริสเตียนทุกคน ของก็มี ส่วนร่วม ในการสิ้นพระชนของพระเยซูคริสต์เจ้า ทำไมเรามีส่วนร่วมอ่ะก็เพราะว่าพระเยซูตายบนไม้กางเขนสิ้นพระชนของพระองค์ก็เพื่อ ไถ่บาปของ มนุษย์ทุกคนและคนที่ยอมรับความรอดของพระเยซูคริสต์เจ้าเขาจะยื่นมือออกแล้วก็ รับการไถ่ของพระเยซูคริสต์เจ้าโดย การโลหิตที่ไหล บนไม้กางเขนนะพี่น้องคะ เราจึงมีส่วนร่วม ใน พระคริสต์ และ คริสเตียนทุกคน เมื่อมีส่วนร่วมในพระคริสต์ พวกคนทุกคน ก็จะมี ความสัมพันธ์กันและกัน ดังนั้นคริสเตียนต้องมี การชุมนุมกันและกัน ด้วยเหตุที่ รากฐานของเรา ก็ตั้งอยู่บนการไถ่บาปของพระเยซูคริสต์เจ้าการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูคริสต์เจ้าและเราจะสามารถที่จะจะเป็นหรือจะตายก็คือการนอนหลับหรือการตื่นขึ้นเราก็ มี พระเยซูคริสต์เจ้าอยู่กับเรา พี่น้องคะ การชุมนุมกันของคริสเตียน มีรากฐานอยู่บน การ ไถ่บาปของพระเยซูคริสต์เจ้า ดังนั้นคริสเตียนทุกคนต้องรวมตัวกันด้วยกัน ในคริสตจักร และ ในนั้น อาจารย์เปาโลบอกว่าสิ่งที่เราทำอยู่ก็คือเราต้องหนุนใจกันและกันและเสริมสร้างกันและกัน เราจะหนุนใจกันและเสริมสร้างกันได้อย่างไร ให้เราดูที่ข้อที่ สิบสี่ ในข้อที่สิบสี่ที่นั่นได้กล่าวไว้ว่าพี่น้องทั้งหลายขอให้พวกท่านตักเตือนคนที่เกียจคร้านหนุนใจผู้ที่ขาดความกล้าหาญช่วยเหลือคนที่อ่อนกำลังและมีความอดทนต่อทุกคน นะพี่น้องคะผ่านข้อที่สิบสี่อาจารย์เปาโลเน้นถึงสามประเด็นประเด็นที่หนึ่งบอกเราว่าในคริสตจักรนะ มีคริสเตียนหลากหลาย และมีคริสเตียนที่มีประเภทที่ไม่เหมือนกันเพราะว่าคริสเตียนแต่ละคนมีเบื้องหลังที่ต่างกันและก็มีบุคลิกนิสัยที่ต่างกันแล้วก็ยังมี การที่อยู่สถานการณ์ชีวิตความเป็นอยู่ของเขาก็ต่างกัน พี่น้องคะ บางคน ที่นี่ชี้ถึงให้เราเห็นถึงสภาพของ พี่น้องของเรา อยู่ในการเป็นคนเกียจเป็นคนเกียจคร้าน เป็นคนที่ ขาดความกล้าหาญเป็นคนที่อ่อนกำลังสามอย่างนี้ซึ่งเป็นอยู่ในแง่ลบ นี่ไม่ใช่บอกว่า ในคริสตจักรจะมีคนที่เป็นล้วนเป็นคนอย่างนี้นะแต่ไม่ใช่ มีบางคนก็อยู่ในแง่บวกค่ะอย่างเช่นมีคนที่มีความกล้าหาญมีคนที่ เข้มแข็งแล้วก็มีคนที่ เขาจะ ขมักขยันทำงาน แต่ทำไมที่นี่เน้นถึงจุดอ่อนก็เพราะว่า คนที่อ่อนแอ จุดอ่อนเหล่านั้นต้องการที่จะเสริมสร้างกันและกัน และคนที่เขามีจุดแข็งเขาสามารถที่จะ ช่วยคนอื่นให้ลุกขึ้นให้เข้มแข็งขึ้น ประเด็นที่ประเด็นที่หนึ่ง ก็คือชีวิตความเป็นจริงของคริสตจักรก็คือมีคนหลายประเภทหลายนิสัย เบื้องหลังไม่เหมือนกันสถานการณ์ชีวิตไม่เหมือนกันและประเด็นที่สองก็บอกเราว่า วิธีการที่จะเสริมสร้างกันและกันจะแตกต่างกัน ต้องขึ้นอยู่กับประเภท ของคนที่เราจะช่วยเขาเราจะเสริมสร้างเขาอย่างเช่นหากเป็นคนเกียจคร้าน เราไม่สามารถที่จะช่วยเขาถ้าเราช่วยเขาเขายิ่งเกียจคร้านต่อไป เราต้องตักเตือนเขา แต่สำหรับคนที่เขาอ่อนกำลัง เรายังไปตักเตือนเขาเขาก็ยิ่งอ่อนกำลัง ตรงกันข้ามเราต้องช่วยเหลือเขาเพราะว่าเขาลุกขึ้นไม่ได้แล้วเราต้องช่วยเหลือเขาจนกว่าเขาผ่านเขามีกำลังขึ้นแล้วเราจะให้เขาทำเอง คนที่เขาขาดความกล้าหาญ เราบังคับเขาไม่ได้ เราต้องทำอะไร เราต้องหนุนใจเขา ให้เขารู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยเขาแล้วก็ผ่านทางเราเราก็คอยอธิษฐานเผื่อเขาก็ถ้าเรามีความสามารถเราก็ช่วยเขาได้ด้วยนะพี่น้องคะ วิธีการต่างกันเพราะว่า แต่ละคน เจอกับสิ่ง ที่ ไม่เหมือนกันและก็เขามี บุคลิก และ นิสัยไม่เหมือนกัน แล้วก็ประเด็นที่สามอาจารย์เปาโลชี้ให้เห็นว่า ทำทุกอย่างนี้โดยที่เราต้องมีความอดทนนี่คือท่าทีในใจของเรา เพราะว่า ถ้าหากเราอยากเสริมสร้างคนหนึ่งคนใดสิ่งนั้นไม่ใช่มา พริบตาเดียวพี่น้องคะ ก็ต้องมากันค่อยเป็น ค่อยไป ท่าทีของเราเป็นสิ่งที่สำคัญหากเราไม่อดทนเราจะทำให้คนนั้นเขารู้สึกว่าตนเอง ทำไม่ได้ แต่เมื่อเราอดทนเราหนุนใจเราก็ยอมรับเขาการยอมรับเขาทำให้คนนั้นเขารู้ว่า เขาช่วยได้ เขาจะเป็นคนช่วยได้ นะพี่น้องคะ การที่ไม่พลาดจากการ ชุมนุมกันด้วยกันของคริสเตียนเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะว่าเราไม่ใช่เป็นคน ที่จะเข้มแข็งเสมอ แล้วเราก็มีศัตรูที่คอยเฝ้าอยู่เพื่อที่จะโจมตีเรานั้นก็คือมารซาตาน เรามีนิสัยเก่าๆตัวเก่าของเราก็จะพุกขึ้นเมื่อไหร่เราไม่รู้ นะพี่น้องคะดังนั้นเราต้องการที่จะ มีการชุมนุม ด้วยกันกับคริสเตียน และ จะช่วยที่จะเสริมสร้างกันและกัน ช่วยที่จะหนุนหนุนใจกันและกันโดยผ่านการตักเตือนการ ให้กำลังใจ การหนุนจิตชูใจการช่วยเหลือกันและกันและสิ่งที่สำคัญก็คือเราอดทนกันและกันยอมรับกันและกันพี่น้องคะ อย่าพลาดการชุมนุมกันของคริสเตียนนะ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญและขอให้เรา ช่วย ซึ่งกันและกัน หนุนใจซึ่งกันและกันเพื่อที่จะให้พี่น้องของเรายอมเข้าสู่ในคริสตจักรและก็มีการนมัสการด้วยกันเข้ากลุ่มเซลล์ด้วยกันนะให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์ที่เน้นถึงความสำคัญของการชุมนุมกันของคริสเตียนพี่น้องพี่น้องทั้งหลายก็อาจจะมีบางคนไม่รู้ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่จะนำเขากลับมา ที่จะมีส่วนร่วมในคริสตจักรไม่พลาดการ ประชุมการชุมนุมกันทุกครั้งเลยพระองค์สักครั้งเลยพระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดที่จะช่วยและให้คนที่ เข้าอยู่นั้นก็จะเข้มแข็งและก็ยืนยืนหยัดขอพระเจ้าทรงนำต่อไปขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะสวัสดีค่ะ